เป็นไงคะวันนี้มารอบสื่อแล้วความรู้สึกหนังเราเปิดก็เลย
ตั้งแต่วันถ่ายทำจนวันนี้
teaser ไปละ
จะได้ฉายละ
อ๋อ ตอบเลยใช่ป่ะฮะ
ค่ะตอบเลยตอบเลยใช่
ตอบเลยค่ะ
หูตื่นเต้นมากเลยฮะตื่นเต้น เมื่อคืนยังไม่ตื่นเต้นฮะเมื่อคืนทักหาน้องๆทุกคนผมพูดจาไปแบบซาบซึ้งมากเลยฮะ
ว่า
ไม่เหมือนกันฮะแต่ละคน แล้วก็ เมื่อคืนยังไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่โหแต่ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยฮะมันรู้สึกว่า เหมือนผมก็ทำ กันเงียบๆกันอยู่แค่นี้แล้วจนถึงวันนี้มัน โหมันดูมีคนแบบ ให้ความสนใจเยอะอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ ตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นค่ะ <laughs> ตื่นเต้น
เออ
สุด
เออ
ค่ะ
ครับ
โทรหาไปโทรหาโทนี่ว่าไงบ้างคะ
โอ้ยยาวฮะ ซึ้งเลยตอนนี้บอกซึ้งเลย
เป็นพารากราฟ
ๆซึ้งเลยครับ
โทรตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ไม่พิมพ์ไปฮะพิมพ์ไปฮะพิมพ์หาทุกคนฮะครับ ครับ
เหมือนเขียนจดหมายอะค่ะ
ใช่ใช่ฮะ
มันเขียนจดหมาย
เอาเป็นว่าก็คือตื่นเต้น
อยากบอกน้องๆอยากบอกความรู้สึกน้องๆก่อนที่หนังมันจะเข้าอะฮะครับ
ว่าแบบเราเรียบมากเลย
ว่าแบบขอบคุณทุกคนอย่างเงี้ยฮะแบบ ผมดีใจมากที่แบบทุกคนเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องเพื่อนไม่สนิทเนี้ยฮะ
ค่ะคอมเมนต์หลังจากที่ปล่อยตัวอย่างไปเป็นไงบ้างคะ
ครับ ก็อันนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนกันฮะ ครับอันนี้ก็ คอมเมนต์ก็ตื่นเต้นเหมือนกันฮะ
ค่ะยังไงคะแบบว่ายกตัวอย่างมาดูสักอันหนึ่ง สักแบบ
ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะคือผมขอสารภาพว่าผมดูน้อยมากเลยฮะครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างใบปอ
ค่ะ
แล้วนางว่าไงบ้างคะคอมเมนต์หลังจากแบบปล่อยตัวอย่างไป
คอมเมนต์ก็จริงๆก็ดีนะครับผมเห็นหลายคนเขียนเลยว่าเป็นครั้งแรกที่ดู trailer แล้วแบบซึ้ง
ใช่ค่ะ
น้ำตาไหลก็รู้สึกดีใจแต่แบบ เออไม่อยากให้คิดว่ามันเป็นแค่หนังเศร้าครับคือมันมีแบบหลายอย่างแบบรวมกันครับไม่ใช่แค่แบบเออหนังเศร้าล้วนๆครับ
แล้วก็ไม่ใช่หนังผีด้วย
ไม่ใช่หนังผีแน่นอนครับไม่มีผีสักตัว
<laughs> ไม่ใช่หนังผีค่ะ
นะฮะ
แต่ว่า
อืม ใช่ครับสนุกครับ
ใช่ค่ะครบรสค่ะ
ต้องมาดูถึงจะรู้ครับอืม
ใบปอค่ะลูกสาวว่าไงบ้างคะ
ค่ะพอตอนที่ปล่อยตัวอย่างไปคือจริงๆหนูก็เพิ่งได้ดูตัวอย่างก่อนที่จะปล่อยไม่นานเท่าไหร่ค่ะตอนที่เราดูกันครั้งแรกก็แบบ ก็รื้นอยู่เหมือนกันค่ะแล้วก็หวังว่าผู้ชมจะชอบค่ะพออ่านคอมเมนต์ feedback ส่วนใหญ่ก็ไปในทางที่ดีแล้วก็รู้สึกว่าแบบดีค่ะอยากให้ทุกคนรักหนังเรื่องนี้เหมือนที่พวกเรารักค่ะ
ไหนๆพูดถึงตัวอย่างที่ขอควรถามเนาะอาจจะแบบว่าไม่ได้ตอบแบบรวมๆทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องฉากที่ปล่อยอะไรเงี้ยค่ะ
ได้ครับ
มันเป็นยังไงบ้างคะดราม่าเลยค่ะ
ก็ คือตัวผมอะ คิดว่าอันนั้นนะมันเป็นตัวอย่างหนังฮะ มันก็ตัดมาเพื่อความมันด้วยอะฮะคนทีมที่ทำแต่ว่า จริง ๆ แล้วในเรื่องอะฮะ ตอนที่ผมเขียนอะ ผมรู้นะฮะว่าการต่อยหรือทำร้ายผู้หญิงนี่แม่งแบบเลวร้ายมากอะฮะ แต่ มันจำเป็นที่ตัวละครพระเอกอะมันต้องทำสิ่งที่แบบ ชั่วร้ายขนาดที่ มันจะละอายไปทั้งชีวิต แล้วมันจะไม่กล้าพูดกับใครอีกเลยอะฮะ
เป็นจุดเปลี่ยนในเรื่อง
ใช่ครับมันต้องผมอยากให้มัน แรงพอที่จะ drive ไอ้ตัวนี้ไปได้อะฮะ
ครับผม
ที่มันจะรู้สึกผิดแล้วมันจะละอายใจไปทั้งชีวิตอย่างเงี้ยฮะ
แต่อยากให้ไปดู
ใช่ก็มันก็มีที่มาที่ไปของมันนะฮะก็
อืม
วันนี้ก็จะได้ดูกันแล้วอะฮะ แต่แบบ ทั้งผมแล้วก็น้องๆอะก็รู้กันว่ามัน
ไม่ควรไม่สนับสนุน
ใช่ใช่ฮะครับ
เอาเพื่อนๆบ้างค่ะความรู้สึกมา
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ วันนี้จะได้ดูผลงานที่ตัวเองแบบว่า เรียกว่าไงอ่ะตั้งใจแล้วก็ทุ่มเท
คือในเรื่องตัวอย่างบอกแล้วว่าเราคุยอะเนาะแต่ว่าในหนังก็จะได้เห็นเราตลอดเนาะ
ใช่ ครับคือ เราอาจจะตุยแต่เราจะฝากอะไรไว้กับ เพื่อนๆก็ต้องไปรอติดตามในหนัง
ฝั่งโน้นค่ะ
ค่ะฝั่งนี้ค่ะ วันนี้ก็จริง ๆ เป็นวันที่หนูว่าทุกคนตื่นเต้นหมดค่ะ เพราะว่ามันเป็นวันที่เหมือนที่พี่ต้าบอกว่า เราทำกันมาอย่างเงียบๆมานานแล้วก็ดีใจที่ เขาเรียกว่าอะไรภาพในจินตนาการที่พี่ต้าจินตนาการกับมันมาเป็นปีเนี่ยวันนี้มันจะออกมาเป็น ตัวละครที่มีชีวิตเคลื่อนไหวได้ แล้วก็นำสู่สาธารณะให้ทุกคนได้เห็นในวันนี้ ซึ่งพวกหนูก็ตื่นเต้นเพราะว่าไม่มีใครได้ดูเหมือนกันค่ะ วันนี้ก็หวังว่าจะเป็นวันที่พวกเราทั้งหมดดูผลงานของมัน แล้วก็เป็นวันที่มีความสุขค่ะ
ต่อธนภพ
ครับ
ต่อธนาภพ
ครับ
แซวว่าต่อธนภพว่าไงบ้าง ไม่แซวเฉยๆอ่ะหนูความรู้สึก
ว่า อ๋อ ก็ตื่นเต้นฮะ ครับ แล้วก็ดีใจครับ ครั้งแรกได้ดูหนังพร้อมเพื่อนๆกับพี่ๆครับ
ตื่นเต้นเลเวลไหน
ค่ะ
150
<laughs>
คาดหวังรายได้ไหมคะช่วงนี้หนังไทยกำลังบูมเลย
ผมรู้สึกดีมากเลยฮะที่ตัวเรื่องเพื่อนไม่สนิทมันได้เป็น ส่วนหนึ่งในช่วงเนี้ยฮะ จริง ๆ แบบไอ้เรื่องที่ผมจะเล่าอะฮะไอ้เรื่องเพื่อนไม่สนิทอะผมว่ามันเป็นแค่เรื่องเล็กๆอะฮะแล้วผมดีใจมากเลยที่มันได้อยู่กับพวกเรื่องแบบ ธี่หยด สัปเหร่ออะไรในช่วงนี้ ที่คนกำลังให้ความสนใจหนังไทยอะฮะ แล้วก็รู้สึกว่า อยากให้สนับสนุนทุกเรื่องเลยนะฮะ เพราะว่ามันแบบ ผมเชื่อว่าทุกเรื่องเขาตั้งใจทำ จริง ๆอะฮะเพราะว่า ไม่แพ้พวกเราแน่ๆอะ
อืม
แล้ว ดีใจฮะที่ได้เป็นแบบไอ้เรื่องเพื่อนไม่สนิทอะมันเป็นส่วนเล็กๆที่มันอยู่ในช่วงเนี้ยฮะ เฮ้ยพูดเริ่มวนแล้วอะพูดเริ่มวนแล้วอะมึงต้อง
ไม่เป็นไรค่ะ
ตัดจบให้หน่อยเลย
เราสักกี่ร้อยล้านดีคะ
ผมไม่กล้าคิดเลยฮะไม่กล้าคิดเลยฮะหรือมึงคิดปะ
อาจจะมีบ้างครับเพราะช่วงนี้หนังไทยบูมแต่ว่าสุดท้ายแล้วคืออยากให้แบบดูแล้วชอบกันมากกว่าเพราะเรารู้สึกว่าเวลาเราถ่ายเรื่องนี้เรามีแต่ความสุขอะพี่ คือเราตื่นแต่เช้าก็จริงแต่แบบมันไปด้วยความสุขอะแล้วก็หวังว่าแบบคนดูเรื่องนี้เสร็จแล้วแบบจะมี feeling นั้นเหมือนกันครับ
ค่ะ
เอาจริงวันนี้มันหายเหนื่อยยังไงบ้างเนี่ยเพราะว่า ถ่ายกันมานานหลายเดือน
จริงๆคือวันนี้ไม่ได้เป็นการหายเหนื่อยฮะ
มันหายเหนื่อยมันหายเหนื่อยมานานแล้ว
มันหายเหนื่อยสักพักแล้วจริงๆผมทำเสร็จมาสักพัก ใหญ่ๆนานมากแล้วฮะแต่วันนี้มันเป็นความแบบ
ตื่นตันตื่นเต้นตื่นตันตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากกว่า ตื่นเต้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
เท่านั้นเลยหายเหนื่อย
โอ้ตื่นเต้นฮะแล้วแบบ ผมส่วนตัวผมขอบคุณแบบน้องๆมากๆเลยจริงๆฮะทีมงานอะไรอย่างเงี้ยฮะ แบบเพราะ ผมภาคภูมิใจในเรื่องนี้ฮะแล้วผมรู้สึกว่าน้องๆเขาเต็มที่กันมากเลยทีมงานเขารักหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยระหว่างที่ผมทำมารู้สึกดีมากเลยครับ
ต้องฝากบอกแล้วล่ะคนดู
ห้ามพลาดภาพยนตร์เรื่องนี้
ใช่ต้องมาดูเรื่องนี้กัน
ผมฝากใช่ป่ะฮะ
อ่าใช่ตัวแทนเราทุ่มเทมาก
ครับ เอาฝากแล้วนะ
เอาเลยฮะ
ฟังเลยค่ะ
คาดหวังนะ
คือ ผมรู้สึกว่า มาดูเรื่องเพื่อนไม่สนิทในโรงหนังอะฮะ เราจะเดินออกจากโรงไปด้วยความรู้สึกที่ดีแน่ๆฮะผมว่ามันไม่ได้เป็นความเศร้านะฮะแต่ว่าผมว่ามันจะซาบซึ้งในความรู้สึกผมนะฮะแล้ว ไอ้เรื่องเล็กๆเรื่องนี้มันจะทำให้เราคิดถึงใครสักคนในชีวิตอะฮะผมเชื่ออย่างนั้น เข้าโรงแล้วครับ
เอ้ย
วันไหนวันไหนบอกวัน
26 ตุลาคมฮะ ครับ
ดูแล้วก็อย่าลืมเข้าไปคอมเมนต์ให้พวกเราได้รับรู้ด้วยนะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กเพื่อนไม่สนิทด้วยครับ
อ่าใช่
ค่ะ
รอดูอยู่ครับผม
รออ่านอยู่ครับรออ่านคอมเมนต์อยู่ครับ
รออ่านใช่
อุ้ยกูไม่กล้าอ่าน
เมมมาแล้วคือแบบ
เดี๋ยวอ่านแทน
โอเค
เมมแล้วแบบตอนเนี้ย
ไม่อยากรู้ว่ามีแบบคุยกันไหมแบบถ้าสมมติ100 ล้านเราจะทำมาโปรเจกต์อะไรกันไหมอะไรเงี้ยหรือแบบมีเป้าไหมแบบ
ตอนนั้น
จริงๆจริงๆจริงๆไม่อยากพูดไว้เป็นกับดักตัวเองพี่แต่ว่าเดี๋ยวรอดูก่อนดีกว่า
แต่จะมีคุยกันอยู่
แต่ไม่คุยกันอยู่
แต่ยังไม่ได้บอก
ยังไม่ได้บอกใช่ครับ
แต่เหมือนตอนนั้นคุยกับฟุกนะว่าถ้าเราได้100 ล้านเราจะอะไรนะ
เอ้าโทนี่จะ skinhead ครับ
ไม่ใช่แค่ผม ทุกคน ครับผม
เราต้อง skinhead กันไหมเนี่ย
เขาจะอยากเห็นเรา
ใบปออยาก skinhead เปล่า
เราไม่อยู่ใน
เอ้าไม่ได้อยู่ใน
แล้วแต่เราเป็นทีมเดียวกันนะไม่ได้นะ
เฮ้ย
อ้าว ไม่เป็นไรทีมเดียวกันเดี๋ยวให้กำลังใจเพื่อน
ก็รอดูให้รอดูแล้วกัน
ได้รอดู
ครับ
ครับ
แต่ไหนๆก็เจอแล้วก็คืออีกหนึ่งเรื่องชิงออสการ์ด้วย
โอ้ผมขอบคุณมากเลยฮะอันนี้ผมก็ ไอเรื่องได้เข้าชิงออสการ์คือตัวผมกับน้องๆก็เพิ่งรู้ทีหลังก็ จริง ๆ ผมขอบคุณคนที่ให้โอกาสมากเลยครับเพราะว่าส่วนตัวผมอะผมรักหนังเรื่องนี้แล้วก็ ผมขอบคุณที่คนที่เลือกอะเขาคงเห็นข้อดีแบบที่ผมเห็นนะฮะ แล้วก็แบบที่พวกเราตั้งใจกันนะฮะไม่รู้ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลอะไรแต่ขอบคุณฮะ ครับ
ลุ้นไหมคะขั้นตอนจากนี้ก็คือว่าชิงไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเสนอชื่ออะไร
ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยครับผมพูดจริงๆฮะ ครับ
ก็ตอบ
ใช่ฮะ
ก็ดีใจแล้ว
ครับ ครับ
อ่ะโอเคแล้วค่ะเดี๋ยวอินเสิร์ตหน่อยนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอ็นดู